รวย
เพื่อวักแสดงใครจะเอาใครเดินโมลิดี
<laughs>
ไปกดเร็วกดเร็วนี่เขาไปกดเปลี่ยนโมลิ
อ่าสีแดง <laughs> โคตรเนียนอะ
เล่นแบบ no perk no can hide no my fire
บอย
ฮะ
รอดูนะปฏิบัติการเสื้อแดงโดนหมดอะ
แสดงเดินหมด
อืม
เพราะแต่ฆาตกรอาจจะสับสนหน่อย ตอนได้ดูคลิปหนึ่งแบบฝรั่งอะที่มันเป็นของ ใจอะแล้วเสื้อแดงกันหมดอะแล้วมันนั่งปั่นไฟแล้วโดนชี้หน้า
ไม่ได้ดู โอ้กำลังจะหงายลงไป
ด้าน
โอ้โหโคตรชอบด่านเนี้ยกูบอกเลยทั้งวัน
นอนเลย แน่ใจ
วันอะ
แอบตู้ทั้งวันครับผม
ปาเข้าตู้กัน
เอาตู้
ฮัลโหลสายย่ออันนี้ใครเนี่ย
เฮ้ยเราโดนเลงเฮ้ยโดนเลงแต่ไม่มีจัดจัง
เหมือนมันวับวาบยังไงก็ไม่รู้อะ
เอาตู้แล้ว เอาตู้แล้ว
ฆาตกรใครฆาตกรคือไมเคิลไมเยอร์
ใช่เหรอ
เออใช่แล้วเมื่อกี้วิ่งผ่านหน้าไป
เฮ้ยของเรานี่วิ่งเล่นอยู่ในโรงพยาบาล
มันมาแล้ว โดนแล้วเข้าตู้เฮ้ยมึงโดนแน่
พี่บอยมันมาก็ไม่บอยรู้ก็โดนเข้าตู้ไว้
ก็พี่เพิ่งเห็นว่ามันมา วงแตกเลยเป็นไง นั่นมีคนคุยของ
กระโดดข้ามมาวะ
<laughs>
มาพี่มันมา
ปล่อยมันจะผมอยู่ให้
หิวข้าพเจ้าหน่อย
ไอ้ที่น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 ี่
ปล่อยไปไหนอ่ะ
นั่งปั่นไฟต่อ
อือ
แจ็ค กระแลก
อันนี้ค่ะ
ครับ
แล้วเราโดดลงมาไหมเนี่ย
ครับ
ปั่นด้วย
เอาพี่บอยปั่นไฟกัน
อะไรอีกแล้ว
อ้าวหิวก่อน
เห็นนะมีคนเล่นเนี่ยแถวๆนี้
เร็ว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 
ไม่
อ่าแล้ว
เร็วเร็ว
วะ
กูจะหนียังไงกูจะหนียังไงฮัลโหล
เร็วเร็ว
กูขึ้นข้างบนนะกูขึ้นข้างบนนะ
<laughs> กูเลี้ยวไหนเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ว่าบนนี้ของกูอะ
เราเราโดดลงมาไหม
โอ้ย แม่งเอ้ยหน้าต่างมีหน้าต่างเดียววิ่งจะวิ่งไป
วิ่งกันมา
มุดแยกกันออก
มันมา
มาปั่นต่อมาปั่นต่อ
โอ้ย
อุ้ย
เล่นอะไรกันเนี่ย
อุ้ย อุ้ยโดนแล้วโอ้ไม่ทั้งวันแล้วว่ะ
พี่บอยลงมาหน่อยพี่บอยใครใครปั่นไฟอะลงมา
กะจะทั้งวันสักหน่อย
ปั่นไฟอยู่หน้าประตู
ยิงหน่อย ตามเสื้อแดง
โอ้ยโอ้ยยังไงยังไงไอรอนแก๊ปว่ะยังไงวะ
โจโจ เอ้ย จ่ากูโดนแล้วจ้ะ
อ้าวโอ้โห
เอาล่ะเอ้ยใครวะเมื่อกี้นะ
ฮาริสันไงฮาริสันเป็นคนแรกเนี่ย ที่เป็นคนแรก
ห้ามใส่เสื้อแดงกันนะห้ามใส่
ดูความเนียน
หัวโจกหัวโจก
<laughs> ไม่เนียนเลย
ชอบความเล็กแขกอืม อ้าวข้าวหลามรากร่อย
เออ ไปแล้วเขาหลับไปแล้ว
เฮ้ยมาช่วยเร็วมันอุ้มต่อ
พี่กำลังวิ่งไปช่วย
วิมันมาแล้ว
เร็ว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 
รอเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันต้องมาหาผมมันต้องมาหาผม
เร็ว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  วิ่งไปเลยเร็วเร็วเร็ว
อย่าแย่งกันมาสิทีรัก ไปรอ support เขาหลามคนหนึ่งเดี๋ยวมันต้องวิ่งมาหาผม
มันกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
รอตรงไม้เนี่ยรอตรงไม้อะ
อ้าวฟันกูโดนได้ไงวะ แห่
อ๋อ
ฮิวก่อนฮิวก่อนนะนะจ๊ะ
ฮิวอะไรพี่ไม่มี perk ฮิว
อ๋อหิวแล้วเขาหลามสู้ๆเราจะรอดไปด้วยกัน
เอาหลามกูไปแบบธรรมดานี่แหละ เอา ตามตู้แล้ว
แห่ปิดดิ
ก่อน
เขาวิ่งหนีอะไรกันเนี่ยเราหิวมันก็ดิ
ไปมาจุ๊บพี่กับพี่ก่อนจุ๊บกับพี่บอย ไปลุมพินลุมพิน พี่บอยผ่านมาแล้ว แล้วลุมพินกันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยพี่หลุดแล้ว
จัดไปหลุดบ้าแล้วพี่ มันตามพี่อยู่
ไปเร็วไปเร็วปั่นไฟปั่นไฟ
ก็ต้องใช้สปริง
โอ้โห
หัว
เสื้อแดงเสื้อแดง
คุณ คุณแกตเตอร์โดเนทอะไรมา
ไอ้ไปช่วยพี่ บอยแล้ว
เอาลง ซอยมาแล้วผมร้อย
ผมมีอะไรจะให้ดู
มันดูดมันจุบจุบ
เป็นคลิปตอนที่วาด fan art จะไม่ดูก็ได้นะ
นี่ไง
ไปช่วยเร็วไปช่วยเร็ว
จุบจุบ
เร็ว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 
เฮ้ยพี่จะฮิวทำไมมันหล่นวะ คลิปเหรอ คลิปพี่เปิดให้ดูแล้ว
อืม
อ้าวหลามไปคนละ
พี่เปิดให้คนใน stream ดูแล้วเมื่อสักครู่ใหญ่ๆเลย
ไปไป เสื้อแดงปฏิบัติการเสื้อแดงกูมา
เราต้องแอบให้เนียนที่สุด เนียนไหมเนียนไหม
มันไล่เพื่อนอยู่พี่
ข้าวหลามมาแล้วข้าวหลาม
เหรอ
ไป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 
เฮ้ยฮิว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 
สู้ ไล่ผมมาไล่ผม
ฮิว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 ลิงฮิวลิง
หิวหิว
มันอีกแล้ว
โอเคปล่อยมันตายตรงนั้นแหละปั่นเครื่องกัน
สับไว้พี่สับไว้สับไว้
ไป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  ไปไป โคตรตัดละชั่ว
แก๊ปแก๊ปแก๊ป
<laughs>
อะไรหรออะไรคือแก๊ปแก๊ปแก๊ป
ตอนนี้เพื่อนเดี๋ยวผมส่งสัญญาไปให้
สวัสดีครับสวัสดีคุณแซน
เสียงเสียงคนเดินใช่ไหมเสียงแก๊ปแก๊ป
เฮ้ย เฮ้ยไปนั่งปั่นไฟอะไรกันตรงนู้น
เสียงคนปันไอ้เสียงคน
มันสามสูบ
เฮ้ยคนละ
กำลัง
ไง
ทิศคนละทางเลยมานี่ก่อนมานี่ก่อน
แกะขนม
เฮ้ยไปช่วยนี่ไว้ที่ลืมบนคุยเฮ้ยไปหาคนที่ปั่นไฟอะ
ไหนอะก็ปั่นกันหมดเลยนะ <laughs> ตอนไหนหรอ
หาช่วยกูก่อน
ไปไหนพี่วิ่งไปไหนวิ่งไปปั่นใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่ได้ดู
ไปเฝ้าฆาตกรคนนี้เลยไม่เฝ้า
สักพักใหญ่ๆละ
เฮ้ยอย่ากอดตัวรวมกันเลยเดี๋ยวมันดูดคาตานี่ไงกูบอกแล้วไม่ทัน
มันเอา โอ้โห
ไม่ทัน
โอ้โห
ไม่ทันไม่ทัน
ที่มันอุ้มต่อเลยไปช่วยเพื่อน
โอ้โห
นี่ไงกำลังมาช่วย
บอยพูดไม่ทันขับคำเลยใช่ไหม
แม่ง แม่งวิ่งโคตรไก่
จุบจุบ
เอ้ยฮิวลิงฮิวลิง อ้าวจะตายแล้ว
ไปไมเคิลเลยพี่ไมเคิล
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
มันไปไกลแล้วมันไป
อ้าวเฮียมันมา <laughs> มันมาหนีหนี เฮ้ยเข้ามาลูกเต๋า
ไอดีทิวลิงไอดีทิวลิง
เร็วเข้าบ้านเต๋า เฮ้ยมันดักหน้าปากซอยเฮ้ย
ตีลังกาบอก
มันมาตูนเอา
เฮ้ย
โน
ไอ้
ใครก็
Perks
ติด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 ปิดก่อนไปแล้วอ้าวโดนเฉย โดนแบบไม่ได้แต้มงง
ตัวอะไรพี่
อยู่ไหนใครก็ได้ฮิวหน่อยอยู่ตรงโรงพยาบาล
เฮ้ยพี่พาผีเข้าโรงพยาบาลมาแล้ว
โอ้ย
กูไม่อยู่ในโรงพยาบาลแล้ว
กลับแล้ว
เฮ้ยโดดดิเพื่อนโดด
โอเคปลาไข่หมดอย่าไปกลัว
ติดตามอะไรชีวิตกูนักหนาเฮ้ยใครมาค้นกล่องวะ ฮิวกูก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเสร็จแล้วแป๊บนึงแป๊บแป๊บ
คนฟัง
เออมาเสร็จแล้ว
อ่ะกูอยู่ไหนเนี่ย อ้ายผีอยู่ข้างหลัง โอ้ย
ไปไปปั่นเครื่องกัน
ที่เป็นการช่วยพี่บอย
แอะ
เครื่องนี้ปั่นแล้วนี่หว่า
อุ้มเกิดเป็นโกโก้คัน
นี่ไงไอ้สัตว์มาไม่ทัน
เอาไปไปขึ้นบนขึ้นบนไปข้างบนข้างบน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดูขอมุมนี้ ใครเขาวิ่งอ้อมไปว่าอ้อมไปอ้อมมา
เฮ้ยไอคนอยู่นู้นน่ะมันมีผี
ถ้าผีมาเราต้องบินแล้วนะ
เมื่อไหร่ช่องอะไรวะเนี่ย เจอ stream ช่องอะไรวะไม่เคยได้ยินเฮ้ยผีมันอยู่นั้นนะใครอยู่นั้นน่ะ โอ้โหสามสูบเลยนะ
พี่ถ้าพี่มาเดี๋ยวปินนะพี่
ไม่ผีมันอยู่กับไอ้เสื้อแดงอีกคนนึงอ่ะ <laughs> หน้าประตู
ฮาริสันปะฮาริสัน
ดูกูเลยแหละ
ไอสัตว์อยู่ที่ยังสั่นปั่นไฟอยู่
พี่พี่ขอบินหน่อยนะพี่
นะ
บินปั๊บ
สปินเลยวะ
ไอแอมรีไอแคมฟา
ไปด้วย ไอ้ตูติดอะไรเนี่ย
มาแล้ว
ไหนผีอยู่ไหน
เอาคืนแล้วกันแม่ย้อย
ว่าทีน้ำลืมบอก
โอ้ย
ดูรอดละใครก็ได้ดีทิวลิง
ดูว่าลูกเต๋าพี่
โอ้ย มันไล่อ่าวข้างหน้ามีเสาเฮ้ยแต่ตรงนี้ก็มีไม้อ้าวมันฟันมืด
ทำชีวิตติดตาม
ไอดี
ปี
ชีวิต
ทิวลิงไอดีทิวลิง
ดโอ้ยโดนไปหนึ่งพัน เฮ้ยแอบไปก่อนแอบไปก่อนเนีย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 น
ใต้ดินอ่ะพี่บอย
เนียนไหมเนียนไหมมันไม่เนียนนะตรงเนี้ย เฮ้ยใต้ดิน อ้าว <laughs> มันตีมันตีโค้งกลับ
อะไรวะเนี่ยโอ้โห
ไอดีทิวลิงไอดีทิวลิง
เห็นคน เห็นคนแท้งไง
เดี๋ยวไอยิงแมวแมว
เฮ้ยมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว
ปล่อยไอปล่อยไอปล่อยไอ
เยี่ยง ไปกินสักครั้งหนึ่ง
เอาวอ
มันเอาโทเทมไฟมาวะจิ๊บหาย
ดีอะมันเล่นไม่เข้าเลย
ฟันแล้ววิ่งฟันแล้ววิ่ง นี่ โอ้ย
เอาวอ
เฮ้ยข้างหลังไอเนี้ยหน้าหน้าต่างเลยฮิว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 ไม่ไม่ต้องฮิวแล้ว
ข้าวหลามข้าวหลามไปไหวแล้ว
<laughs> มันโดดไปหาผีทำไมวะ
เมื่อกี้ตายแล้วอะค่ะ
ดีครบข้าวหลามดีครบข้าวหลาม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปฮิวไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวหยุดหยุด ไอ้กดดีโคฟดิได้ขึ้นเร็วๆ
ลูมีนลูมีน
ที่ผมจูบอยู่
เฮ้ยพี่
เร็วเร็วเร็ว
พี่ฮิวอยู่ทำไมมันฮิวช้าจังวะ
เร็ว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 
หัวลอย
ยูตูยูตูยูตู
มา
แหวะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
อ้าว
<laughs> นี่นี่นี่
ไม่ยิงไม่เสร็จแล้วพี่
มัน
ผมจะเสร็จแล้วเนี่ย
มันมาก่อนอ่ะ
สวัสดีครับพี่ผมมีกล่องแมว
เฮ้ยมันย้อนกลับไปแล้วมันย้อนกลับไปแล้ว
เป็นกลับมากลับมากลับมาย้อนต่อนะ
เฮ้ยมันมาเอาพี่มันเอาพี่มันจะเอาพี่
อ่าเฮ้ยเฮ้ยมานี่
ไอ้ไอ้ข้าวหลามนะโรงพยาบาลข้าวหลามผมจะเสร็จแล้ว
กูได้แต้มเยอะเนี่ยไม่มีผีเนี่ยได้แต้มเยอะ
เอ้ยติดติดเลยวะ
ติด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 
พี่บอยส่งมา
เฮ้ยพี่หลุดแล้ว
ยินแอมแอมใกล้เสร็จแล้วแปดเล็ดเดียวแปดทีเดียว
เฮ้ยพี่ยังไม่หลุด
เออแหละข้าวหลามต่อ
อันนี้ตัวใครตัวมันนะ
คิดว่าเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อกี้
ไม่อย่ามาฟัน
ไปปั่นไฟข้างบนปั่นไฟ
อย่าฟัน
ติด
ปัดเครื่องทาง
กู
ติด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 
มาลูกเต่ากันปะ
อย่า ไม้ไปไหนหมดมันไม้ไม้เอ้ยเจอไม้เจอไม้ปิดปิดปิด
ต่อ
เฮ้ย
พี่ไม่ใช่ปิด
โอเคพี่บอยจุก
มันกับโปรเมชั่นนะพี่
หมดโรงพยาบาลเราไปรอ support พี่บอยดีก๊ว่า
ปึ บ เฮ้ย
เดี๋ยวเราปั่นเครื่องลูกเต่าก่อน
ไปแล้ว
มันข้ามมาแล้ว
ไอ้ฆาตกรเฮ้ยเอ็งเห็นอะไรบ้างไหมครับ วิ่งครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราเราเราขอไปที่ภาคที่
โดดปึ๊บ
บอยก่อน
นี่มันหัวหมอนี่มันหัวหมอ
พี่บอย
เอ้ยมันได้ยินเสียง ไม่โอ้ย ทำไรโอ้ย เฮ้ยมันไปหาแล้วมันไล่แล้วมาฮิวซี เออเนี่ยโดดหน้าต่าง
เฮ้ยเอาเรื่อง
ไอแอม
มา
มันแอบมา
มาแล้วแอมมาแล้ว
เอ้ยโหยมันไอ้นี่มันวิ่งย้อนกลับมาผีมันเห็นนะเนี่ย นั่นเห็นไหมมันเห็นเลย
I am I am I am your flat
เฮ้ย มันดูดมันดูดมันดูด
กูคือแฮร์ริสันเวล กูคือแฮร์ริสันเวล
เฮ้ยเดี๋ยวเราฮิวเองเองไปฮิวพี่บอย
นั่น
แฮร์ริสันเวล
เฮ้ยมันย้อนกลับมาแล้วหนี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  <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวพี่
มันรีคอฟเสร็จแล้ว
พี่คานขึ้นไปหาโดดหน้าต่างลงมาเลย
นี่
อ้าวอ้อมทำไมเนี่ยฮัลโหล
ไปฮิวเร็วไปฮิวเร็ว
ไม่แต่มันแต่มันได้ยิน
เอาล่ะก็โดดแบบไม่
เฮ้ยมันมันไปหาเขาหลามเฮ้ยอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น
โดดแบบไม่ปลุกมันก็มันก็ไม่ได้ยินนะ
ไปฮิวไปฮิวไปฮิว
เร็วเร็วเร็วฮิวสิฮิวสิ เออปล่อยกูปล่อยเลย
อ่ะไปเป็นลุมฮีลุมฮีมันลุมฮีมัน
เฮ้ยเฮ้ยฮิวเราให้เสร็จพอเดี๋ยวเราฮิวเอง
ไม่
โอ้ย
โอ้
ไม่ใจ
เอ้ย
เฮ้ยมันไม่อุ้มมันไม่อุ้ม
ฝรั่งจะตายแล้วไมเคิล
เฮ้ยมันหนีปล่อยกู
ไมเคิลมาตีแตกกับวงแตก
เอ้ยตีตีตี เฮ้ยไม้นี้ข้าขอ
ติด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 
เฮ้ยมันไล่เพื่อนอยู่ใครที่อยู่สองคนน่ะ
ไหนอะ
เดี๋ยวเชื่อข้างหลังก็เดี๋ยวมา
กำลังตีโค้งกลับไป
โอ้โหไอสัตว์ตีข้ามได้ก็ไม่บอกเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
เอาแต่ มันจับไปแล้ว
เฮ้ย มันเห็นพี่มันวิ่งตัดมาแล้วมันตัดมาแล้วปีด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 
อีกคนมาอีกคนมา นั่นแหละคนนั้นแหละมาที่ไม่เจ็บ
ตัดเออรถ
ปลาไข่บดปลาไข่บด ติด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 
พี่วันนี้มันจะจ้องหมด
โอ้ยติดอีกแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปอยู่เพื่อนเลย
แวบ
เฮ้ยพี่เจอไม้พี่เจอไม้
ข้างหลังข้างหลังไม่ใช่ข้างหลังอย่าไปกลัวข้างหลัง
เฮ้ยคนนี้ครบเสร็จแล้ว
แฮ่
ไม่ให้มันหยุดก่อน
คนนี้ครบเสร็จแล้ว
คนหนึ่งไฟมันแห้งตกแห้ง
เฮ้ยมึงปล่อยกลัวเลย
ไปตายแล้วเลย
เราเล่นเราเล่น
คนนี้ครบเสร็จแล้วกำลังบินไป
ไปแล้ววิ่งเร็ว
เฮ้ยพี่ลากผี
หลามยังไม่เสร็จ
เอายัง
มาหา
หลามหลามยังไม่เสร็จหลาม
ไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
พี่ลากผีมาหา
ไอพี่อะไรผมนอนอยู่ผมนอนอยู่
ติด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 
พี่ลากผีมาหา ผีมันโดดมาแล้วผีมันโดดมาแล้ว
เฮ้ย
วันนี้เครื่องกูจะปั่นเสร็จไหมเนี่ย
โอ้โห โอ้โหเจ็บ I need I need I need
พี่เวลามันไล่ใครนี่มันเอาคนนั้น
ตาย
อืม เล่นเหมือนพี่เลย
เฮ้ยที่แอบเอา perk heal มาเดี๋ยวก็ตบให้นะ
ไม่ได้เอามาดูดีๆด้วย
มันเอามันเอากล่องมา
อ่ะเอาร้องให้เฮ้ยเขาหลามเอาร้องให้กองยิว
เออกล่องขอโทษ มึงตบกู
มันดูด
เอ้า
ดูดีดูด
โอ้มายืนบ้า
อย่ามาว่าอุ้มตัว
เอามันไม่อุ้มหรอก
อย่านะ
เจอกูอีกแล้วไปฮิวเร็วไปฮิว
ฮะฮิวล่ะ
ไปฮิวเร็ว
พี่กำลังวิ่งไป
ติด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  I need healing
ฮิวดิฮิวฮิว
ไอเจ็ดที่เฮเจ็ด
โอ้ย
เฮ้ยฮิว เออปั่นไป
ปั่นไฟแล้วปั่นไฟปั่นไฟ
ปากคันนี้ปากคันนี้ปากคันนี้
มันมีอีกเครื่องหนึ่งอยู่ข้างหลังบ้านลูกสาวเดี๋ยวพาไปไม่เดี๋ยวมันมีอันนั้น
ในโรงพยาบาล
เพิ่งปั่นนิดนิดนึง
เที่ยวเหรอพี่
เออนิดเดียว
ไป support ข้าวหลามก่อนแล้วเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
เออเดี๋ยวมันมาแน่อีกคนนึงวิ่งอ้อมไปก็ได้
ไปแล้วมันไปแล้วเราครบรอแล้ว
เฮ้ยนี่มาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
โอ้ได้แต้มเยอะดีว่ะ
นี่มาตามมาตามมาตามมา
ได้แต้มเต็มทุกอันเลย
พี่นะ
มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้
เฮ้ยไปน้ำพี่บอยไปน้ำพี่บอย
ย เอาเด็กมันเอาโอ้ยโดดโอ้ยไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมามามารวมตัวในการห้องที่ไป
เออฆาตกรเขาเขาก็เล่นกับเรานะฆาตกร
ห้องพยาบาลที่ปั่นเสร็จ
มันไล่ มันไล่
ดีดีเจอฆาตกรอย่างเงี้ยดี
ฆาตกรเขาเขารู้ไงว่าเราไม่มี perk ดูเมแม่แม่งวิ่งไม่เร็วเลย เขาน่าจะรู้
เฮ้ยปัดเครื่องกันที่เรา
โดนไปแล้วไปแล้วโอ้ยผีดักหน้าปากซอย ไปโอ้ย
คือตอนสุดท้ายเขาแขวน
ไม้ก็
กูเจอ
เออว่ะ
พอแล้ว
ไม้กูเจอไม้
พี่ผมเชื่อไม้มันต้องหมดแม่แน่มันฆ่าแล้ว
ดีนะเขาไม่แขวนเลย
อืม
อยู่ไหนกัน
เห็น
โอ้ยเจอ
เนี่ย
เขาเห็นชื่อพี่บอยหรือเปล่าวะ
กำแพงปั๊บเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวปั๊บตึ๊ดตึ๊ดโอ้ยผีดักหน้าปากซอย
เห็นชื่อพี่บอยเลยรอดทุกคน
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันบอกมั่ง
อยู่บ้านลูกเต๋า
ที่ดีใจครับ
พี่ผมไม่ไปหรอกพี่ผมไม่ไปหาพี่หรอก ไปจะตาย
พี่มันกำลังเดินโดดพี่อยู่
พี่ถ้าคำสาม
เป็นจุ๊บไปจุ๊บ
อะดรีนาลีน
เมื่อไหร่
เอาอะดรีนาลีนบ้าเลย <laughs> มีที่ไหนล่ะ
เอาอยู่ตรงนี้กันเหรอ
เอ้ยติดแล้วเนี่ยไอ้ผีดักหน้าปากซอย เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
พี่ผมเห็นแล้วมากิน
ถ้ามันเอาไปแขวนก็แสดงว่า มันเริ่มฆ่าแล้วเพราะทุกคนโดนแขวนครบครบสองรอบไปแล้วใช่ไหม
ดึงหน่อย เออ
มันจะฆ่าทีละคนทีละคนเลย
ดึง ดึงอะไรละเล่นอยู่ มันมามาแล้วมาแล้วปล่อยกู โอ้ย หน้าต่างโดดทันไหมโดดโดดไม่ทันโอ้โหหลุมอยู่ในบ้านลูกเต๋าลงหลุมเลยไหม
ให้เขาสั่งพี่บอยดึงอะไร
นี่ไงดึง ดี เอส
พี่ดูพี่สเต็ปผม
สเต็ปอะไร ก็ถามลงหลุมกันมีกุญแจไหม
เนี่ยแผนที่
ใต้ดินมีอะไรเปล่าวะ <laughs> ดูดูดิ
พี่ฆาตกรอยู่นะประตูฮิวฮิวฮิว
รู้ออกประตูก็ดีแล้วพี่
พี่ไปดูใต้ดินแป๊บ
ฆาตกรมีกระทืบไว้สาม ครอบงำสามตีไว้สามไว้รถแก๊ปสาม
มันมาพี่บอย
มาไหนไม่มีไม่มีใคร
โอ้พี่บอยนี่แอบโคตรเทียเลย
คิดว่ามันจะเปิดตู้เมื่อกี้
ใครบอกหนูใช้ปากกาว่าหนูใช้มือหนูเองนี่แหละอืม มือเลยล่ะ
มันมาพี่บอย
บอยเดี๋ยวอีกาขึ้นหัว
อีกาบ้านเพิ่งลงมา เฮ้ยได้กล่องพยาบาล แอบตู้แป๊บ เฮ้ยนี่ไงได้ทำ quest แอบตู้แล้วโอ้โหดีใจ
มีด้วยเหรอ
ประตูอยู่ไหนวะ
นี่ไงพี่อยู่ในตู้
ตู้ไหน
ข้างเอ้ยเอ้ยตู้ตัวข้างๆเองอะ
ตู้นี้แหละตู้แรกตู้แรกเนี่ย
เออตัวนั้นแหละ
ตาเอ๋
พี่ก้ามันจะขึ้นแล้วเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยมันเอ้ยเดี๋ยวเปิดปิดแรงๆดีเดี๋ยวรอให้ฆาตกรมาแล้วก็ชี้ไปที่
ใช่เหรอ จะรอทำมะเขืออะไร
ตู้แรก
เขือปอแปะกระท้อนหน้าแว่น คะแนนจุกฆาตกรยังไม่เต็มเลย <laughs> อยากจุกว่ะ
หนูแม็กแล้วอะ
ผมได้สามสองหมื่นสามพี่บอยได้สองหมื่นสอง
ผม ผม ผมก็แม็กแล้วอะ
ข้าวหลามได้ยี่
แต้มแต้มจูก็แต้มมันเนี่ย
เอาไม้ตบหน้ามันไปหลายหลายอัน
ข้าวหลามได้สองหมื่นฮาริสันได้หมื่นเก้า ฆาตกรได้หมื่นสองหมื่นสอง
แต้มจูก็แต้ม แต้มจากมืออะแม็กแล้ว
เฮ้ย
สองคนนี้น่าจะแย่งลงหลุมกันแน่เลยดูท่าแล้ว
ออกไปเดินเล่นตอนเดี๋ยวอีกาขึ้น
พี่รอลงหลุม
เฮ้ยเฮ้ยฮาริสันมาแล้ว ได้ยินเสียงมันมาเมื่อกี้นะ
ไม่
ได้ยินดิ อยากเล่นนะอยากจู๊กับฆาตกรไม่มายอมไม่ยอมมาให้จู๊อ่ะ
แล้ว
วิ่งหาฆาตกรดิ
อืม
พับไม้อะพับไม้อะ
โดดหน้าต่างเดี๋ยวมันก็มา
มันอยู่บนหัวตูนี่
การบินมา
ไปไหนแล้ววะ
อ่ะนี่ไง
นี่ไง ตายยากจริงนะบักไมเคิล
กลับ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 
เราจะลงหลุมกันยังไงอะพี่สอง
อืม
ติดติดติด
คน
พี่บอยโทร
ติด
ติดติด
หานะอย่าโทรครับผมเดี๋ยวเสียงเสียงคนใน stream มันหาย
ตามฝั่งนู้นครับ
ไว้โทรถ้าจะโทรโทรตอนไม่ได้ stream นะ
โอ้ย โอ้ยลม
เอาเต็ม
ปล่อยมันแห้งตายไปตรงนั้นแหละ
อ้าว ฆาตกรเขาไม่อุ้มอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเดินอะไรตรงเสาเนี่ย
คานออก
จะบูชายันเหรอพี่
หรือเราจะเหยียบตรงเหล็กที่มันได้ยินเสียง
อ๋อเหรอ
สองคนนั้นทำอะไรอยู่ในห้องวีไม่ได้
จะเดินกันกันอีกาขึ้น
เดินวนไว้เดี๋ยวอีกาขึ้น
แต่มันจะไปแล้วนะมันกำลังไป
ถ้า killer เขาดู stream อยู่นี่
อืม
สายหมู่นะฮะ
เฮ้ยมันมันอยู่กับนี่ อยู่กับแฮร์รี่
คานออกประตู พี่จะลงหลุม
เอา killer ไปฝากดีมั้ยเนี่ยคิดก่อน
เมื่อกี้ไหนไหนบอกอยากจุกไงไม่เห็นจุกเลยล้มเฉย
เดี๋ยวดิ
พี่รีโคบดิรีโคบ
แม่ง มัน
วัน
รีโค
มาแม่
นี้จะวน
บไว้เดี๋ยว
งไม่ได้
อีกนานไหมเนี่ย
ไปหา
เสียงเลย
เฮ้ยหลอกล้อเปิดประตูอย่างแรงเปิดประตูอย่างแรง
เปิดทำมะเขืออะไรล่ะ
ดูฮาริสันว่ามันจะคานถึงไหมเนี่ยประตู
มันอุ้มตูแล้วตูแตกตูตาย
เออเขา
ตายเหรออาชิมหายไปช่วยไปช่วยไปช่วย
เป็นไงติดเล่นนี่ไงเขาติดเล่น
เฮ้ยพาพาไปนี่ว่ะ
เขาจะช่วยเราหรือว่าเขาจะเขาจะฆ่าเราวะดูดิ
พาไปนี่ ตรงนี้ไม่มีเสาตรงนี้ไม่มีเสา
ทางนี้เหรอ
ทางนี้แหละ
ฆาตกรใจดีฆาตกรใจดีพี่ฆาตกรใจดี เฮ้ยเดี๋ยวพิมพ์กฎกติกาก่อนให้มันเปิดตู้นี่
อ้าวมัน
ทางนู้นพี่บอย
พี่มาถอนโทเทมถอนไหม
อ้าวมันมันมันออกออกก็ได้ออกก็ได้ออกก็ได้ ออกก็ได้
ไปพี่บอยลงหลุมไม่ใช่เหรอ
เออไป ลงหลุม
ไม่หลุมไป
ลงหลุมเหรอ เฮ้ยบางทีพี่ก็
พี่บอย
เหมือนได้เห็นอะไรใหม่
บอยเป็นไรเนี่ย
ๆนะ พี่กำลังมองอะไรใหม่
วิ่งเดี๋ยว <laughs> อ่ะ
แผนที่ม่วงกับ กระเป๋ายาเหลืองอันไหนดีกว่ากัน
ๆโอ้ยหล่นหล่นหล่น
อ้าว บอยเขาพาพาพี่บอย
เขาเขาหลับมันเจอเราตัวเทมอยู่เอ๊ะ
พี่จะลงหลุม อย่า
ห้องใต้ดินห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
อย่าอุ้มคอย
ห้องใต้ดินเอออย่า
อย่า โอ้ยไม่เอาลงเลย <laughs> ไปส่งประตู
เอาหัว
อ้าวเขาเปลี่ยนใจแล้ว
ต้องหลับออกมาเลย
จะลงหลุม
ไปเขาหลับ
ไล่กูเลย
แอะ
โอ้ย
ไม่ไงกู
ขอโทษ
เล่นเยอะเล่นเยอะเล่นเยอะ
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษพี่บ่าว
เฮ้ย สองเซนสองเซน
ประตูอยู่ไหน
นี่
ข้าวหลามพี่จะลงหลุม
เขาพาหนูไปส่งประตูพี่
พี่บอยนี่เป็นเด็กเป้าหลุมเหรอพี่
อืม
เราจะดิ้นด้วยนะฮะ
เดี๋ยวแอบดูหน่อยอยู่ประตูไหน
เนี่ยพามาส่งประตูไม่ต้องนิ่ง มันคงไล่เขาหลับออก
อย่าแขวนกูนะเออโอ้โห
ออกไปวันนี้มันจะออกแล้วเนี่ย
ใจ ใจหาย ขอแต้มสักห้าร้อยไม่ได้เหรอเออเนี่ยแหละโอ้โหสุดยอด
พี่
เย้
อย่ากวนตีนนะก่อนเนี่ย เออ
<laughs>
กว่าเขาจะออกแล้ว
ลงหลุมลงหลุมลงหลุม <laughs> ถ้าลงเป็นคนหา
พี่แล้วดูดิ
แพงกิ้งลงเลย
จากขึ้นจากขึ้นคนแรกจากคน จริงอันดับหนึ่งไอ้นี่มารองสุดท้ายละ
ได้แต้มแม็กสองแต้มเลย
โอเค
สองอันแรกทีเดียวกับซ่อมเครื่องได้ห้าพัน เขาเห็นเราเป็น family เขาก็เลย
ใจจ้า
ก็ <laughs> ไปแล้วพี่ ไปแล้ว